เจ้าถ่ายรูปให้หนูหน่อยดิ
เธอหมดรักฉันเธอก็พูดมา
เธอจะมองหน้า ทำไม
ทำไมเขาดูหนู
เพราะว่าหนูสวย
มีคนบอกว่าให้ทอยไปดัดฟันอะ
หนูฟันเหยินเหรอ
รู้จักธนาคารบนมือถือป่ะ
รู้จัก
แล้วทอยคิดว่ามันจะเป็นยังไง
ธนาคารบนมือถือที่อยู่ในมือถือไงก็สามารถฝากตังค์ในมือถือได้ส่ง SMS ไปแล้วให้เขามาเอาตังค์เอาจากเราที่บ้านเวลาโอนเงินก็ใส่ตังค์เข้าไปในเครื่องแล้วก็มันจะส่งไปให้ธนาคารหนูไม่รู้
กสิกรรู้จักป่ะ
รู้จักพนักงานในชุดสีเขียว
เคยเข้าป่ะ
ไม่เคยดูในทีวี ใครที่ไหนก็ใช้ได้ เคโมบีบิกเก็ตเอ้ย
อ่านว่าอะไรล่ะ
ไม่รู้ถ้าบิ๊กเกิลมันก็ต้องเป็นบีอุ้ยแม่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  เคโมบี BEN เบนเบนเก็ก
อ่ะ ตาม
ใครที่ไหนก็ใช้ได้ เคโมบีบิกกิ้งเพชรจากธนาคารกสิกรไทยค่ะ
ไม่ใช่
เคโมบิทเคโมบีนอะไรอะพ่อ K-Mobile เบกกิ้งเพชร
ไม่ใช่
เบกกิ้ง
ไม่ใช่
เบกิ้งอะไรเบนเบสกิ้ง BAN เบนแบน Banking K-Mobile Banking พาสเพสใครที่ไหนก็ใช้ได้ เคโมบีแบง
โมบาย
K-Mobile ใครที่ไหนก็ใช้ได้ K-Mobile Banking บาว
Banking PLUS
ใครที่ไหนก็ใช้ได้ K-Mobile Banking Plus จากธนาคารกสิกรไทยดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์หนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ